วันนี้เป็นคิวของทองคำนะครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหวือหวาน่าดูนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ทิศทางหลังจากนี้ที่เฟดนั้นมีการส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยกัน3ครั้งในปีหน้าแล้วก็การลดขนาด QE ที่เบิ้ลขึ้นมา2เท่าเนี่ยนะฮะจะส่งผลต่อทองคำระยะต่อไปอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้พูดคุยกับทางคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion Futures นะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณทิติกรครับ
ครับถามถึงภาพรวมทองคำก่อนครับเอาในเชิงราคาก่อนเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวกันมาหวือหวาน่าดูเลยนะครับปัจจัยผลักดันมาจากส่วนไหนเป็นสำคัญครับ
ครับอย่างแรกเลยนะครับตลาดรับรู้ในส่วนของการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เฟดเองเนี่ยมีความชัดเจนในการถอนหรือว่าลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการทำ QE tapering เพิ่มขึ้นเท่าตัวแล้วก็ส่งสัญญาณในรูปแบบของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง3ครั้งในปีหน้านะครับสัญญาณดังกล่าวครับค่อนข้างมีความชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างมีความแน่นอนนะครับก็เลยทำให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆอย่างเช่นธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปเมื่อคืนนี้ก็มีการประชุมกันนะครับ ก็มีการประกาศปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเพื่อเป็นการปรับนโยบายการเงินให้สอดคล้องกับธนาคารกลางสหรัฐครับเราจะเห็นว่าธนาคารกลางอังกฤษนะครับมีการประกาศในลักษณะของการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเหนือกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้ครับเป็นการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นธนาคารกลางขนาดใหญ่ ธนาคารกลางแรกเลยนะครับที่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยไปหนุนให้เงินปอนด์ของอังกฤษแข็งค่าขึ้นครับแล้วก็กลับมากดดันในส่วนของดอลลาร์สหรัฐให้อ่อนค่าลงจนเป็นปัจจัยแรกที่กลับมาหนุนในส่วนของตัวทองคำนะครับ
อืม
ปัจจัยที่2ที่กลับมาหนุนทองคำครับก็คือในส่วนของการประชุมของธนาคารกลางยุโรปมีการออกมาส่งสัญญาณตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับแต่ว่าก็มีการออกมาส่งสัญญาณในรูปแบบของการคุมเข้มนโยบายการเงินในลักษณะของการปรับลดมาตรการการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยไม่ได้ใช้ QE ครับใช้ในส่วนของตัว PE PP นะครับ
อืม
ซึ่งธนาคารกลางยุโรปเนี่ยออกมาประกาศว่าโครงการดังกล่าวหรือการเติมเงินในรูปแบบของการเข้าซื้อสินทรัพย์สุทธิ จะมีการยุติหรือสิ้นสุดลงในเดือนมีนาคมของปี 2022 นะครับดังนั้น
อืม
ท่าทีการคุมเข้มของธนาคารกลางยุโรปก็ไปดันให้สกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นครับพอยูโรแข็งค่าก็ไปกดดอลลาร์ก็เลยกลับมาหนุนทองคำให้ฟื้นตัวขึ้นครับ
ครับ อืมฮึ พอภาพออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราคาดหวังราคาทองคำที่จะเคลื่อนไหวในระยะต่อไปยังไงบ้างครับหลังจากที่ตอบรับมาแรงแล้วเนี่ยครับ
ครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับคุณนิติกรเนื่องจาก
ครับ
จะมีช่วงวันคริสต์มาสอีฟนะครับเป็นวันปิดทำการของตลาดก่อนวันคริสต์มาสแล้วก็วันคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาคมนะครับดังนั้นเนี่ยตลาดเงินตลาดทุนในต่างประเทศมักจะมีการหยุดยาวตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสอีฟยาวไปถึง จนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่เลยครับ การซื้อขายในตัวตลาดทองคำในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะมีการแกว่งตัวที่ผันผวนลดลงการขยับหรือการปรับตัวขึ้นหรือการปรับตัวลงของราคาทองคำก็จะจำกัดเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆว่าราคาอาจจะนิ่งๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าราคาทองคำอาจจะขยับขึ้นไปต่อได้ไม่ไกลลงก็ลงไม่ลึก
อืม อืม เออ ครับ
มีลักษณะของการแกว่งวิ่งวนอยู่ในกรอบดังนั้นในส่วนของการลงทุนในช่วงนี้เนี่ย แม้ว่าจะมีปัจจัยบวกกลับเข้ามาสนับสนุนในส่วนของตัวราคาทองคำจากผลการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษธนาคารกลางยุโรปนะครับแต่ราคาก็ขยับขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่ง การลงทุนอาจจะรอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาเข้าซื้อแล้วก็ทยอยแบ่งขายเมื่อราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับเรามองภาพรวมของทองคำในระยะถัดไปนะครับอาจจะไม่ได้ปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงแรงแม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีการส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ปรับลดวงเงิน
อืม
QE ในระดับที่เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตลาดซึมซับแล้วก็รับปัจจัยลบไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ประเด็นที่ยังคงต้องจับตาเนี่ยที่จะกลับเข้ามาหนุนในส่วนของตัวทองคำก็คือสถานการณ์ การระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนะครับซึ่ง
ครับ
เริ่มมีสัญญาณของความรุนแรง ของการติดเชื้อที่มีสัญญาณของจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้นอาการหรือผลข้างเคียงต่อระบบสุขภาพอนามัยของประชาชนเนี่ยก็มีสัญญาณว่าน่าจะส่งผลต่อสุขภาพที่มีสัญญาณของ
อืมๆ
การรุนแรงมากขึ้นนะครับปัจจัยดังกล่าวน่าจะทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงประสบปัญหาหรือเผชิญกับผลกระทบจากการกลายพันธุ์ของโควิด -19 แล้วก็นักลงทุนเนี่ยยังประเมินนะครับว่าการกลายพันธุ์ของโควิด -19 ที่เกิดเป็นสายพันธุ์โอไมครอนส่วนหนึ่งมาจากความเหลื่อมล้ำของการกระจายหรือการแจกจ่ายวัคซีนไปยังประเทศยากจนซึ่งณปัจจุบันเนี่ยปัญหาดังกล่าวยังแก้ไม่ได้นะครับดังนั้นในอนาคตเนี่ยก็น่าจะยังคงมีการกลายพันธุ์ของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาปัจจัยดังกล่าวเรายังมองครับว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่
อืม ครับ อืมๆ ครับ
พยุงในส่วนของตัวทองคำเอาไว้อีกปัจจัยหนึ่งก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนกับสหรัฐอันนี้เป็น
ครับ
แข่งขันกันมาหรือก็มีความขัดแย้งกันมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ประเด็นล่าสุดก็คือในส่วนของตัวรัสเซียกับสหภาพยุโรปซึ่ง
เออ
ดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยเตรียมที่จะบุกในส่วนของตัวไครเมียนะครับก็เลยเป็นประเด็นตัวหนึ่งที่ตลาดจับตาในช่วงปลายปีนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรัสเซียเองจะมีการใช้กำลังทางการทหาร
ครับ อืม
ในส่วนของการบุกเข้าไปในส่วนของกลุ่มประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐเป็นพันธมิตรกับกลุ่มสหภาพยุโรปหรือเปล่าซึ่งประเด็นความตึงเครียดดังกล่าวเนี่ยทำให้ยังคงมีแรงซื้อเข้ามาพยุงทองคำในช่วงสั้นเอาไว้ครับ
ครับ อือฮึ โอ้ครับก็เห็นว่ามันจะมีปัจจัยทั้งคัดค้านกันแล้วก็ส่งเสริมกันนะครับเพราะฉะนั้นเองกรอบราคาที่เราคาดหวังไว้ในช่วงระยะจากนี้แล้วก็อาจจะถามต่อเนื่องไปจนถึงปี 2565 ที่หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์กันแล้วแหละว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็3รอบเนี่ยทางคุณวรุตมองอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับระยะสั้นเลยนะครับเรามองว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีแนวต้านที่ต้องระมัดระวังในการจับตาก็คือในโซน
ครับ
1,808 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคาปรับตัวหรือดีดตัวขึ้นไปยังไม่สามารถผ่านหรือยังไม่สามารถยืนได้เนี่ยเราแนะนำว่าให้แบ่งขายทองคำออกมาก่อนแล้วก็รอ
ครับ อือฮึ
ราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาเข้าซื้อนะครับ จุดเข้าซื้อไม่ลึกมากครับก็จะอยู่บริเวณ 1,781 1,767 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้ายืนเหนือระดับดังกล่าวได้เราประเมินครับว่าราคาทองคำในช่วงสั้นหรือในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นหรือว่าถ้าผ่านในส่วนของแนวต้าน 1,808 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับก็มีลุ้นที่จะได้เห็นราคาทองคำขึ้นไปใกล้ๆกับบริเวณ 1,823 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นตามกรอบนะครับซื้อที่กรอบด้านล่างแล้วก็ทยอยแบ่งขายตามแนวต้านต่างๆตามความเสี่ยงที่นักลงทุนรับได้นะครับก็น่าจะเป็นกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นในช่วงสัปดาห์หน้าจนถึงช่วงปลายปีนี้นะครับสำหรับแนวโน้มและโมเมนตัมทองคำในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับถ้าเราไปย้อนดูการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับในสมัยของคุณเบนเบอร์นันเก้ที่มีการลด
อืม ครับ อืม
QE แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยทองคำก็มีลักษณะของการไซด์เวย์แล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงแกว่งตัวในกรอบเนี่ย ประมาณ2ปีกว่าๆนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเราก็เลยมองว่าราคาทองคำในปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงลึกหรือไม่ได้มีลักษณะของการทิ้งตัวลงมาแรงๆนะครับก็น่าจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นลักษณะของการทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับเรายังให้ในส่วนของแนวรับเนี่ยบริเวณ 1,647 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเคยเป็นระดับต่ำสุดของปีนี้นะครับที่ราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมา แล้วไม่หลุดและเกิดจังหวะของการดีดตัวแล้วก็การ rebound กลับนะครับถ้าซื้อให้ใกล้ระดับดังกล่าวได้มากที่สุดเนี่ยเรายังมองว่าการลงทุนทองคำในปีหน้าเนี่ยยังไงก็มีกำไรเพราะว่าระดับสูงสุดของตัวราคาทองคำในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการไต่ระดับขึ้นไปบริเวณ
อืม
2,000 นิดๆ 2,000 เกือบ 100 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ อืมอือ
เราก็ยังมองว่าในปีหน้าเนี่ยราคาทองคำก็ยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปทดสอบกรอบด้านบนในโซน
อืม
2,000 ถึง 2,100 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็น่าจะเป็นกรอบแนวต้านที่ราคายังมีลุ้นที่จะขยับและปรับตัวขึ้นไปถึงครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับนักลงทุนในช่วงเวลานี้นะครับทั้งคนที่ลงทุนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวเนี่ยควรจะวางตัวยังไงดีครับ
ครับอย่างแรกเลยนะครับอาจจะต้องแบ่งเงินเป็น ส่วนๆสำหรับส่วนที่ลงทุนระยะสั้นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แบ่งเอาไว้อีกส่วนหนึ่งถ้าราคาทองคำอ่อนตัวและย่อตัวลงมาเยอะๆนะครับก็ค่อยเป็นลักษณะของการเข้าทยอยเก็บสะสมหรือเข้าซื้อเพิ่มนะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยเรายังแนะนำครับว่าให้รอจังหวะราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาบ้างอย่าเพิ่งไล่ซื้อนะครับให้เข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาในโซนแนวรับบริเวณ
ครับ อืม
1,781 ถึง 1,767 นะครับถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยยังสามารถถือทองคำไปลุ้นขายในโซนแนวต้าน 1,808 ถึง 1,823 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับถ้าคิดเป็นราคาทองคำแท่ง
อืม
96.5 นะครับก็ประมาณ 28,150 บาทถึง 27,950 บาทต่อบาททองคำครับแล้วก็ในส่วนของโซนขายทำกำไรเนี่ยก็ประมาณ
อืมอืม
28,600 ถึง 28,750 บาทต่อบาททองคำครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ระยะสั้นก็เทรดระยะสั้นตามกรอบไปก่อนแต่ว่าถ้าระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ย
ครับ อืม
ในโซนบริเวณ 1,647 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยถือว่าเป็นกรอบระยะยาวเลยนะครับก็อาจจะเหลือเงินสดเอาไว้ถ้าราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาที่ระดับหรือโซนดังกล่าวเนี่ยอาจจะหาจังหวะเข้าไปเก็บหรือเข้าไปซื้อเพิ่มนะครับก็ประเมินกรอบในส่วนของโซนดังกล่าวเนี่ยประมาณ 26,500 บาทต่อบาททองคำเป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าไปทยอยเก็บแล้วก็อาจจะถือยาวหน่อยสำหรับรอบนี้แล้วก็ไปรอขายแถวๆระดับ 2,000 ถึง 2,100 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็ยังมีลุ้นนะครับที่ราคาทองคำปีหน้าอาจจะขยับและปรับตัวขึ้นไปแต่ระดับ 29,500 ถึง 30,000 บาทหรือ
อืม
30,500 บาทต่อบาททองคำก็ลุ้นในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทที่หลายคนประเมินว่าอาจจะมีแนวโน้มอ่อนค่าเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ส่งสัญญาณนะครับว่าแม้ว่าธนาคารกลางอื่นๆจะคุมเข้มนโยบายการเงินแต่ว่าค่าเงินอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยเองก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นจากอัตราปัจจุบันครับ
ครับ ครับ อืม อืมครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนนะครับเราลุ้นกันเป้าหมายปีหน้ารวมถึงการเทรดระยะสั้นในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณวรุตครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นั่นแหละครับภาพรวมทองคำนะครับ30,000 ปีหน้าฮะมีลุ้นกันรอดูติดตามนะครับแล้วก็แนวโน้มปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้บอกกันไปหมดแล้วนะครับ QE โอไมครอนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับ